ต่อไปก็ต้องไปหาเทรดกับคนใช่ไหมทุกคน ต่อไปคือสายสีอะไร สายสีเหลืองเอ้ยสีส้มนะทุกคน ไป แมนชั่น พี่ตีเจ้ากันอยู่ พี่มาช่วยหน่อย ไปที่เกาะเต่า มา trade ทุกคนมา trade มา trade quest 3ก็นั่ง trade ทุกคนไม่มีอะไรยาก ใครก็ได้วางผล rocket มาก็ได้นะ มา rocket ขอ rocket ขอ rocket เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมือลั่นมือลั่นเผลอกระโดดเผลอกระโดดได้ไหมขอ rocket ขอ rocket ปั้นมีหมดแล้วว่า โอ้คนนี้เขามีสปินแล้วอ่ะ เอาผลที่ปั้นไม่มีอ่ะ control control เขามี control เอาเงาเอาเงา ได้ไหม ไป วู้เจอแล้วทุกคน ที่เจอกับคนที่มีชื่อว่า บีเทมนะคะทุกคน ไป ไปได้กัน สายคาดเอวสีส้มรอพี่อยู่ คุยแล้วนะคะทุกคน ปึ๊บ กึ๊บ นี่เคมเลยปึ๊บ ได้มาแล้วอะไรอ่ะมันคืออะไร Legendary อ๋อ นี้เอง สีส้มสายคาดเอวสีส้ม นี่อุตส่าห์วางไป นี่นะคะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวจะมาสรุปคร่าวๆนะคะทุกคน quest แรกก็คือให้ไปตีมอนที่ใกล้เคียงที่เวลใกล้เคียงกับเรานะคะทุกคน ประมาณ15ตัวนี่แหละทุกคน 15ถึง20ตัวนะคะทุกคน quest 2ของ quest โดโจนะคะทุกคนก็ไปล่าซีเวนนั้นทุกคน ที่ทะเลนะคะทุกคน quest 3ก็คือนั่ง trade ผลกับคนนะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผลอะไรนะคะทุกคน trade ผลอะไรก็ได้นะคะทุกคน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะบ๊ายบาย